ชีวิตเขาลำบากก็คือว่าพ่อแม่แยกทางกัน
เห็นเด็กคนอื่นๆเขาอะครับเขามีพ่อแม่คอยเลี้ยงไม่เหมือนเราอะครับเวลา เราจะจ่ายอะไรเราต้องไปทำงานแล้วก็มาจ่ายเองครับ อยากจะให้ตัวเองมีอนาคตที่ดีอะครับผมก็คิดว่าผมต้องหาทำงานแล้วก็หาตังค์แล้วก็ต้องส่งตัวเองอะครับ ผมเกือบไม่มีโอกาสเรียนแล้วล่ะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกมันไม่เหลืออะไรให้แบบ ให้เราพึ่งพาแล้วอะครับ ครูเขาก็ช่วยเหลือเพราะว่าเราก็ไม่มีตังค์ด้วยครับ ผมก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ที่หอพักในโรงเรียนครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับค่าน้ำค่าไฟฟรีครับ แล้วก็มีอาหารเย็นเลี้ยงครับมันก็ช่วยผมได้เยอะเลยครับเพราะว่าเราก็ไม่มีตังค์ด้วยเราก็ไม่มีกำลังพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยครับ
ครูก็ช่วยในฐานะครูประจำชั้นระดับหนึ่งที่ดูแลเขา
ครูมัทนาเขาก็อยู่บ้านพักครูครับเขาก็ให้ผมไปช่วย
วันนี้นี่ครูให้คารมนะตัดกิ่งไม้นิดหน่อย
ก็ได้ค่าตอบแทนมาได้ค่าจ้างมาก็มาเก็บไว้ครับ
เราอยากให้เขารู้ว่าคุณค่าของเงินเนี่ยมันก็สำคัญนะ
พอเรามาถึงจุดเนี้ยครับเราก็แบบเริ่มมีความคิดที่แบบเราต้องทำงานเราต้องให้ตัวเองเรียนให้ได้อะครับ ทำมาตั้งแต่ม.4 แล้วครับ
อยากให้น้องมีรายได้จุนเจือการศึกษาครับเนาะ
มันจะเป็นยกเครื่องไฟส่วนมากก็จะไปตั้งตามงานแต่งงานบวช ไปทำนี่ก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดครับ ชีวิตเราต้องเดินต่อไปอะครับ มันต้องดีขึ้นให้ได้สักวันครับ ผมก็คิดว่า ทุกอย่างที่ผมทำมันเพื่ออนาคตผมครับ เราอยากให้พ่อแม่สบายผมคิดเท่านี้แหละครับ รู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่ครับที่ตัวเองสู้แล้วก็ไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยกว่าจะผ่านมันมาได้ก็ ยากอยู่ครับ ขอบคุณ AIS ที่ให้โอกาสผมนะครับ